รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Face Thailand คนที่ สอง ของประเทศไทย จะได้ร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางแฟชั่นระดับโลก Maybelline New York นอกจากนี้ยังได้รับเชิญเป็น It Girl ในนิตยสารชั้นนำด้านสไตล์ของสุภาพบุรุษ จี คิว Thailand และที่สุดแห่งความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคน กับการถ่ายแฟชั่นลงในนิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการแฟชั่น Vogue Thailand
ยินดีต้อนรับสู่ The Face Lava สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรามาในรายการ The Face Lava Walk ประกวดหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ
ผู้เข้าประกวดทั้ง เก้า ท่านนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่ในข้อรอบคัดเลือกนะคะ ก็จะให้ท่านผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยนะคะทำการปิดหน้าของตัวเองและโชว์สเต็ปการเดินแคทวอล์กคนละทีละคน เริ่มที่คนที่หนึ่งเลยค่ะ
เสื้อเหลืองนี่น่าจะได้นะ
ได้เหรอ แต่พี่ว่ากล้ามเนื้อนิ้วอ่อนแรงนะ น้องน้องเบอร์หนึ่งหันข้างให้พี่ดูหน่อยค่ะ
น้องเออยืนปกติได้ไหมคะ
ลองยืนปกติพี่ว่าจุดศูนย์ถ่วงเขามีปัญหา น่าจะเชิดเกินไป แล้วทำให้หัวเขาเนี่ยหนักข้างหลัง ปิดหน้าปิดตา สายตาพลัง attitude ส่งมาถึงพี่ต้องเบอร์สามค่ะ ลองโพสท่าหน่อย It's a robot น้องเดินเหมือนกับ robot เชิญค่ะ
เอ่อขอแสดงความยินดีกับเบอร์หนึ่งและเบอร์สามค่ะ
รอบแรกของเราเนี่ยก็ตึงเลยนะคะ คือไม่คาดหวังนะคะว่าเบอร์สองเนี่ยจะไม่ผ่าน แต่แบบฮะ Oh my gosh ได้อยู่นะคะแต่ก็ตามใจกรรมการนะคะว่า
เดี๋ยวหล่อนหล่อนเป็นพิธีกรค่ะหล่อนจะ
เซตสองนะคะ ออกมาโชว์ตัว
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยาก
คนสองเนี่ยก็ คิดว่ามันยังได้อีกแต่
น้องเดินแบบได้ แต่น่าจะเป็นธีมฉันเกิดมาเป็นไก่
แนะนำให้น้องลองเปลี่ยนท่า pose หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอท่าที่ create กว่านี้หนึ่งสองสาม น้องหมายเลขสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ค่ะจินตนาการได้ ค่อนข้างที่จะชอบน้องเบอร์หนึ่งนะคะ ผ่านค่ะเชิญ คือปิด คือปิดนิดนึงค่ะ คือมากางให้พี่อย่างนี้ไม่ได้พี่ไม่ไม่พอใจอย่างนี้
หันข้างให้พี่ดูหน่อยค่ะ
หันข้างนิดนึง ยิ้มค่ะพี่จะไม่เห็นไม่เป็นไรน้องผ่านค่ะ
ผู้เข้าประกวดรอบแรก ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ compose เขาดี posture อะไรอ่ะลองหมุนตัวให้พี่ดูสิคะ คนที่สอง นึกว่าเขามาแบบโทนแบบจะปากอ้อยนิดนึงถ้ามี
ที่เห็นถึงความตั้งใจของน้องในการกรีดนิ้ว เห็นได้ว่าน้องอนุรักษ์ความเป็นไทยมาก และยังมีความ เป็นนายฮ้อยที่อยู่ในตัวอืมพี่ขอโทษนะคะ ลองเดินไปตรงนู้นแล้วก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง ปลายเท้าของเขาดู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 ปลายเท้าของเขา คนปกติเขาจะเดินแบบนี้ อันนี้เขาเดินแบบ พี่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ในวงการนางแบบของเรา คนนี้รุ่งแน่นอนให้น้องพัฒนาต่อไป น้องหมายเลขที่ น้องหมายเลขน้องหมายเลขที่สิบน้องผ่านเข้ารอบ เชิญค่ะผ่านเข้ารอบ น้องหมายเลขที่ห้าเชิญค่ะน้องตกรอบ โอกาสมีไว้สำหรับทุกคนยกเว้นหนู อ่ะ ลุกขึ้นค่ะ พี่จะให้หนูเดินเป็นวงกลมจนกว่า หนูจะเดินได้สวย เดินค่ะอ้อมอ้อมเลยค่ะ เชิญค่ะน้องตกรอบ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง ห้า หก เจ็ด แปด คน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหวังว่าคุณจะเตรียมความพร้อมมา เจอกันค่ะ
ว่าเป็นอย่าง
<laughs>
Lava Walk
เอาไป
Lava Walk Thailand Lava Walk
Thailand
แล้วเจอกัน